บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกางกระเป๋ารอการโอนเงินสองเดือนรวดที่จะเติมให้นะคะส่งท้ายปีและเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนใช้จ่ายแบบจุกๆไม่ต้องลงทะเบียนค่ะเริ่มในส่วนของการเติมเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งต้องบอกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้แยกออกจากโครงการคนละครึ่งพัดเลยโดยทางรัฐบาลจะมีการเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะเดือนละแปดร้อยห้าสิบบาทรวมของเดิมอยู่แล้วสามร้อยบาทต่อเดือนต้องใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะและทุกๆเดือนไม่สามารถกดเป็นเงินสดถอนเป็นเงินสดซื้อสินค้าผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐได้และในส่วนของการรับสิทธิ์ในครั้งนี้รัฐบาลจะเติมเงินให้แล้วก็ใช้จ่ายได้เลยนะคะสะสมใช้ในเดือนถัดไปไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเอาละค่ะร่วมแสดงความยินดีด้วยและความคืบหน้านะคะในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะล่าสุดทางกระทรวงการคลังค่ะโดยคุณวรวรนแสงสนิทนะคะปลัดกระทรวงการคลังออกมายืนยันแล้วก็เปิดเผยว่าทางกระทรวงการคลังมีแผนทบทวนเกณฑ์ใหม่สำหรับคนที่ลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จริงสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อให้เหมาะสมสอดคล้องและก็เข้าถึงพี่น้องประชาชนให้ตรงจุดมากขึ้นโดยคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวออกมานะคะว่าทางกระทรวงการคลังจะมีการทบทวนตรงนี้นะคะให้เสร็จสิ้นภายในเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ลงทะเบียนใหม่แต่ปรากฏว่ารัฐบาลมีการดำเนินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปลายปีจึงต้องเลื่อนออกไปในเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ